ก็ตามหน้านี้ ลำเลียงอาหาร คือพูดง่ายๆก็คือเลือดนั่นแหละ ลำเลียงอาหาร กลูโคส พวกน้ำตาลอ่ะพวกโมโนแซคคาไรด์ โมโนแซคคาไรด์พวก วิตามิน มีอะไรอีก พวก amino acid เอ๊ะถ้าพี่ถามว่า แล้วพวก ไตรกลีเซอไรด์ ไม่ใช่ ต้องบอกว่าเป็น fatty acid fatty acid กับพวกกลีเซอรอล ถูกลำเลียงโดยระบบไหน
น้ำเหลือง
น้ำเหลืองฮะ ระบบน้ำเหลืองก็เรียกว่า lymphatic system ระบบลิมอะ lymphatic system ลำเลียงแก๊สก็ง่ายๆเนาะ CO2 O2 มันมีตัวนี้ที่อาจจะเป็น toxin ได้ตัวนี้ เรียกว่า CO คาร์บอนเลย คาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์กับออกซิเจนอันไหนจับฮีโมโกลบินได้ดีกว่า คาร์บอนมอนอกไซด์จับได้ดีกว่า และไอตัวเนี้ยที่พี่สอนไปคาบที่แล้วเฮ้ยมันไปทำอะไรกับร่างกายนะเอาระดับออร์แกเนลเลยนะ ตัวนี้ไปบล็อกตรงไหน ไปบล็อก electron transport chain นะครับ ใครไม่รู้นะเขียนชื่อเต็มนะไม่เขียน ETC ไปแล้วมันดูอีกรอบไม่รู้เรื่องนะ Electron Transport Chain ลำเลียง waste product waste แปลว่าขยะนะแปลว่าของเสีย product ที่เป็นของเสียก็มีพวกแอมโมเนีย NH3 นะครับแล้วก็มีพวกยูเรีย แล้วก็ uric acid นะครับ uric acid แล้วก็ลำเลียงสารอื่นๆอีกเช่นฮอร์โมน ก็ไปเรียนเรื่องฮอร์โมนอิมมูโนโกลบูลิน อิมมูโนโกลบูลินเป็นโปรตีนตัวหนึ่ง นะเป็นกลุ่มของโปรตีน นะซึ่งทำหน้าที่เป็นแอนติบอดี ฟังก์ชันเป็นแอนติบอดีครับ อ่ะไหนๆก็จะลิงก์แล้วแอนติบอดีถูกสร้างจากเซลล์อะไร เซลล์ที่ฟังก์ชันเพื่อสร้างแอนติบอดีก็คือ plasma cell plasma cell นะครับ plasma cell ก็ เจริญมาจาก B cell B lymphocyte นะครับ ค่อยๆลง subset ไปเรื่อยๆนะ B lymphocyte ก็เป็นเซตหนึ่งของ white blood cell นะครับจะได้รู้ นะ แล้ว plasma cell ที่สร้างแอนติบอดีได้ในเมื่อแอนติบอดีเป็นโปรตีนถูกไหม เพราะฉะนั้น plasma cell ต้องมีออร์แกเนลอะไรเยอะสร้างโปรตีนเอาไปใช้นอกเซลล์อ่ะ มันก็มี RER เยอะ มีไรโบโซมเยอะ นะครับจะได้ลิงก์กันไปให้หมด แอนติบอดีนะถ้าวาดรูปเป็นแบบรูปการ์ตูนก็จะเป็นรูปเหมือนรูปตัว Y อ่ะรูปตัว Y เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้กัน ต่อไปเราเรียนอิเล็กโทรไลต์คือในเลือดเราเนี่ยนะ มันเป็นพลาสมาใช่ไหมเป็นน้ำแล้วก็มันจะมีสารละลายละลายอยู่ ในนั้นก็จะมีอิเล็กโทรไลต์ด้วย เรียนในเคมียังอิเล็กโทรไลต์คือสารที่ธาตุที่ติดประจุถูกปะ ร่างกายเราทำงานด้วยระบบไฟฟ้าด้วย ระบบประสาทเราอะทำงานด้วยโซเดียม โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม คลอไรด์ แล้วก็พวกไบคาร์บอเนต HCO 3ลบ แล้วก็มีอีกคลื่นเลยนะอีกยาวเยอะแยะแต่ที่พวกนี้คือ major electrolyte เราเรียนไปแล้วนะ โซเดียมขาดโซเดียมเกินมีอาการแบบไหน โซเดียมขาดโซเดียมเกิน อาการทางระบบประสาทใช่ปะ ชัก ซึมโคม่า โพแทสเซียมเกินตายไหม ตายจาก arrhythmia หัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจเต้นผิดจังหวะ แคลเซียมก็ arrhythmia ตายเหมือนกันสองตัวนี้ซีเรียสซีเรียสมาก เนาะทำให้เกิดหัว